เข้ามาสู่หัวข้อถัดไปนะคะ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ตัวนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่1นะคะ ทุกคนยังไม่ได้ไปไหนนะ หัวข้อนี้นะคะ เขาจะเปรียบเทียบระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก วิธีที่จะเข้าใจการทำงานของทั้งสองได้ง่ายที่สุดก็คือ นึกภาพจิตของคุณเป็นสวน และคุณเป็นชาวสวนที่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ ความคิด ลงไปในดิน จิตใต้สำนึก ตลอดทั้งวัน ซึ่งเมล็ดพันธุ์เหล่านี้คุณได้รับมาจากอุปนิสัยการคิด และการใช้ชีวิตในแต่ละวัน สิ่งที่น่าสนใจคือ เมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านลงไปในจิตใต้สำนึก คุณจะเก็บเกี่ยวผ่านร่างกาย และสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวในโลกภายนอก เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ของความสุข ความสงบ ความตั้งใจดี การกระทำที่ถูกต้อง และความมั่งคั่ง จิตใต้สำนึกของคุณคือดิน ที่ปลูกอะไรก็ขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้าย ลองนั่งพิจารณาเงียบๆ ถึงความจริงที่ผมเพิ่งเปิดเผยไป จากนั้นเปิดใจยอมรับในความจริงที่เป็นเหตุเป็นผลข้อนี้เสีย เพื่อที่จะได้ไปต่อด้วยความชัดเจน ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ แต่ทุกความคิดคือต้นเหตุ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือผลของมัน หากต้องการให้ชีวิตหลังจากนี้ราบรื่น คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา คุณมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องควบคุมความคิดของตัวเอง เมื่อจิตของคุณคิดถูกต้อง เมื่อคุณเข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อความคิดที่ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ สุข และสงบ พลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกจะตอบสนองต่อความคิดนั้น และจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่สุดต่อชีวิตของคุณทุกประการ เมื่อคุณเริ่มควบคุมกระบวนการความคิดของตัวเองได้ คุณจะสามารถนำพลังงานจิตใต้สำนึกไปใช้ รับมือกับทุกปัญหาและอุปสรรค หรือถ้าจะให้พูดในภาษาที่เข้าใจง่ายๆก็คือ คุณจะสามารถยืมพลังอันยิ่งใหญ่ที่ควบคุมทุกสรรพสิ่งมาใช้ได้ มองไปรอบๆตัวสิ คุณจะสังเกตได้โดยง่ายเลยว่า คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับคุณค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกเท่านั้น ในขณะที่ผู้ตื่นรู้จะให้ความสำคัญและคุณค่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายใน ยิ่งตื่นรู้เยอะ ยิ่งให้ความสำคัญเยอะ โลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก ล้วนเป็นผลลัพธ์จากการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นในโลกภายใน ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ก็ตาม การตระหนักรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต คุณต้องเปลี่ยนที่ต้นเหตุของมัน คนส่วนใหญ่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยการพยายามรับมือกับมัน ซึ่งเป็นการกระทำปลายเหตุ ถ้าต้องการกำจัดความสับสน ขาดแคลน และข้อจำกัด คุณต้องกำจัดที่ต้นเหตุของมัน ซึ่งต้นเหตุมันก็คือ วิธีที่คุณกำลังใช้จิตสำนึก หรือวิธีคิดของคุณ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทรแห่งความร่ำรวยที่ไร้ขีดจำกัด จิตใต้สำนึกละเอียดและอ่อนไหวมากต่อความคิด อ่อนไหวแค่ไหน ให้ลองนึกภาพความคิดของคุณทั้งหมด ก่อตัวเป็นแม่พิมพ์ และพลังงานของจิตใต้สำนึกคือดินเหนียว ที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างตามแม่พิมพ์ ทุกบทเรียนเกี่ยวกับการใช้พลังจิตใต้สำนึกที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ จะแทนที่ความยากจนด้วยความอุดมสมบูรณ์ อวิชชาและความงมงายด้วยปัญญาและวิชา ความเจ็บปวดด้วยความสงบ ความทุกข์ด้วยความสุข ความมืดด้วยความสว่าง ความขัดแย้งด้วยความกลมเกลียว ความกลัวด้วยความศรัทธาและความมั่นใจ ความล้มเหลวด้วยความสำเร็จ และอิสรภาพจากกฎของค่าเฉลี่ยที่หลอกหลอนคนทั้งโลกมาทุกยุคทุกสมัย ไม่มีวิชาไหนในโลกจะมีประโยชน์และทรงพลังมากไปกว่าวิชาของจิตอีกแล้ว นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เกือบทุกคนล้วนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการทำงานของจิตใต้สำนึกและจิตสำนึก เช่นเดียวกับศิลปินนักร้อง นักเขียน นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ในแต่ละยุคสมัย ครั้งหนึ่ง คารุโซนักร้องโอเปร่าผู้ยิ่งใหญ่ เคยทนทรมานกับโรคกลัวเวที เขาบอกว่าเขากลัวจนลำคอและเสียงของเขาเป็นตะคริว ตอนนั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อแห่งความประหม่า เขารู้สึกละอายมาก เพราะในอีกไม่กี่นาทีต้องขึ้นเวทีแล้ว แต่ทั้งร่างกายยังสั่นเทาไปด้วยความกลัวและความกังวล เขาพูดว่า ฉันร้องไม่ได้แล้ว ทุกคนต้องหัวเราะเยาะฉันแน่เลย จากนั้นเขาตะโกนขึ้น และสิ่งที่เขาตะโกน ทุกคนที่อยู่หลังเวทีได้ยินหมด เขาตะโกนว่า ไอ้ฉันตัวเล็กที่อยากจะบีบคอฉันตัวใหญ่ ที่อยู่ข้างในไม่ให้ออกมา ออกไปได้แล้ว ฉันตัวใหญ่อยากจะร้องโอเปร่าผ่านร่างกายนี้ ออกไป ออกไปได้แล้ว ฉันจะร้องเพลง ฉันตัวใหญ่ในที่นี้เขาหมายถึง พลังอันไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึก ซึ่งหลังจากที่เขาตะโกนออกมา จิตใต้สำนึกก็ตอบสนอง ด้วยการปล่อยพลังมหาศาลออกมาจากข้างใน เมื่อผู้ดำเนินรายการเรียก คารุโซเดินขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจ และร้องโอเปร่าระดับที่ผู้ชมในโรงละครคืนนั้นไม่อาจลืมได้ การแสดงนั้นเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นแท่นระดับตำนาน เรื่องนี้บอกเราว่าคารุโซเข้าใจการทำงานของจิตเป็นอย่างดี เขาเข้าใจการทำงานของจิตสำนึกหรือจิตส่วนเหตุผล และจิตใต้สำนึกหรือส่วนที่เหนือกว่าเหตุผล จิตใต้สำนึกละเอียดอ่อนไหวและจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณคิด เมื่อจิตสำนึกของคุณเต็มไปด้วยความกลัว กังวล และความสงสัย จิตใต้สำนึกของคุณจะตอบสนองด้วยการปล่อยอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นลบ และบั่นทอนออกมาในหัวของคุณ ให้มีแต่ความตื่นตระหนกและความสิ้นหวัง เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น คุณสามารถทำเหมือนคารุโซได้ ด้วยการพูดยืนยันมั่นใจด้วยอำนาจทั้งหมดที่มีว่า นิ่งซะและหุบปาก ข้าเป็นใหญ่ เจ้าต้องฟังข้า ข้าสั่งอะไรเจ้าต้องทำ ไม่ต้องเสนอหน้ามาในพื้นที่ที่ไม่ได้รับเชิญ เริ่มจะสนุกแล้วนะคะ <laughs> ลองทำและสังเกตดูนะครับ มันน่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากเลย ที่จะได้รู้ว่าพลังของคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ สามารถทำให้จิตนิ่ง สงบและมีพลัง